สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเกาเหลาเด้อจ้า มีส่วนผสมก็คือ ต้นหอมผักชีแล้วก็กระเทียมเจียว ผักบุ้งจ้า สดๆร้อนๆเลย งามบ่ล่ะผักบุ้งเพิ่น แล้วก็นี่เลยถั่วงอก ลูกชิ้นเด้อจ้าเด้อ น้ำซุปเฮา โครงไก่ โอ้ยกำลังเดือด แค่คิดก็ได้กลิ่นหอมความแซ่บมาแล้วจ้ะ นี่ก็เป็นเส้นหมี่เด้อจ้า ไวๆก็ได้ ถ้าไผบ่อยากกินเกาเหลาก็ลวกไวๆเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยเราสิมาลวกกัน ถ้าจักคราวเด้อ ผักบุ้งก็สดๆว่าซั้น นี่เบิ่งดู เรามีเลือดนำเดะ พู้นแหล้ว เบิ่งความสด นี่ผักก็สดสด วิธีนี้จะเป็นวิธีการลวกนะคะ
ตอนนี้เราก็ต้นโหระพาอยู่แล้วนี่
เป็นวิธีการลวกเด้อ น้ำก็สิร้อนร้อนแหน่ล่ะ ลวกเส้น เราก็เทลงไปในจาน อันนี้เราก็เทลงไปในจานเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็สิใส่ กระเทียมเจียว ต้นหอมผักชีโรยลงไป แล้วก็เลือดหมูนำก็ได้ ถ้าไผมักก็ใส่ลงได้เด้อ อันนี้เป็นน้ำซุปร้อนร้อนจ้ะ ถ้วยนี้เป็นเกาเหลาเด้อจ้า สิบ่มีเส้นเด้อ เราสิเฮ็ดสองสูตร บ่ มันสิบ่มีเส้น แต่ถ้าเป็นถ้วยนี้เราสิใส่ไวไวลงไป มื้อนี้บ่ได้ปรุงเครื่องปรุงเด้อจ้า ไผมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ไผมักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวๆเด้อจ้า มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องไลฟ์สไตล์อาหารพื้นบ้าน แล้วเจอกันใหม่เด้อจ้า